อะไรเงี้ย
เคยว่านับมือออฟฟิศเฮาแห่งแปลกแล้วเด้
ต้องมีแนวพึ่งพาทางจิตใจไว้ไง
อีหลี เพื่อได้ไปได้เชิญเซียนพาผู้หนึ่งมามาปราบ แนวแปลกๆอยู่ออฟฟิศเฮาแล้ว
มา
เพิ่นมาฮอดแล้วเดี๋ยวเอ้ยสิพาเขาไป
พาพาผมไปเบิ่งเลย
นี่ล่ะผู้นี้ล่ะเพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์แห้ง
โอ้
เอาไหนน้อง
อีหลี นี่เซียนพาผู้นี้ล่ะสิมาปราบ ของแปลกอยู่ออฟฟิศ
ผู้ใดแปลก
ทุกคน โดยเฉพาะแบบว่า คนร้องเพลงอย่างก็อีแก้วปิงไก่อย่างบุ แม่นบอยูริ
แม่นเนี่ย
แต่ละมือแต่ละเว้นวู้เป็นแต่แนวเห็ดนี่จะคือว่าอหย่างก็
อันอันนี่นี่นี่ยังนี่แหละ
นี่นี่
นี่
อหย่างว่าแอ
มันก็มีหลายคนที่บ่มี
แอนนี่เออแอนนี่มันแปลกแปลกช่วงนี้มันมันแปลกโดนและล่ะมันแปลกมาตลอดล่ะ
แปลก
ก็เลยสิเอิญเซียนมาปราบ
บอก
แมน
เฮ้ยนี่ นี่
เฮ็ดจังไหน
มีเบิร์ดเจียวยังผู้ใดถือของอย่างนี้ว่ามากก็นะนี่เดี๋ยวพระปิตาอยู่หน้ารถแต่ว่าไม่เอามาอันนี้ช่วยเรื่องอยากสิเดินทางไปใส่มือนี่
โอ้ยมันนี้เขาสิไปคอนเสิร์ตอยู่หนองบัวว่าดีได้ยูริ
น้องบัวลำพูบ่
แมน
นี่เดินทางนี่ต้ององค์นี้ช่วยเรื่อง
โอ้ยสิไปหนองบัวว่าเดี๋ยวไปกินบัว
สบายใจได้
จะไปนอนไป
สบายใจได้เราจะไปหนองบัวลำพูนี่นี่เรามีองค์นี้คอยปกปักรักษาเป็นที่พึ่งทางใจอ่ะเชิญชวนพี่น้องแนวเร็วเร็วเร็วจะเชิญชวนพี่น้องแนว
โอ้ ยบักใจเตียนผู้นี้ติฟันเขามาแปลก
เนี่ย
เอามันหนาบอกกับเพี้ยนทานเลยวะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เฮากับจะเดินทางไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ใช่ครับ
เป็นงานเกษตรแฟร์นะคะ วันนี้เล่นหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะคะ พี่น้องเฮากับสิออกเดินทางกันเลยนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวออกเดินทางเลยนะพี่น้องค่ะอย่าลืมนะคะเด้อมาให้กำลังใจกันหลายๆด้วยค่ะชาวพี่น้องหนองบัวลำพูนะคะวันนี้มีสักคนก็เอ่ย
แมนค่ะ มือนี้ไม่หาคนมีสแตมแอนนี่
แย่
ไว้ สแตมแอนนี่ ยูริแล้วก็พี่ก้องมายูแล้วก็อีกคนหนึ่งคือคุณครูจูนี่นะคะ เดี๋ยวคุณสีน้ำ
ใช่
เอาละบอสดิ
ไปนะคะ
อันนี้ก็คือเจ้าภาพเคาะมาเลยนะคุณพี่
ใช่ อันนี้คือเจ้าภาพระบุมาเลยนะคะ
เจ้าภาพเคาะมาเลยแม่
ขอบคุณเอ่อทางผู้จัดด้วยนะคะวันนี้
บอสไปบอบัดนี้
ฮะ
บอสไปบอ
โอ้ยบอลกลับไปเลยเนาะบอลมีบอลพ่อสิไปได้จังใด่
แม
ไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
พอใช้ชุดเติม
แก่ไหม มันไม่มีเอฟไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เมียปะย่าหิวเข่าวกับพี่น้องหัวใจโล่งไหลต่อๆนะคะ
มีกินตำมะม่วง
ค่ะ
อืม มะม่วงไปอยู่ต้นเท่านี้แหละอยู่ใกล้ๆนี่แหละ โอเคไปเก็บแม่นะคะ
ค่ะ มะม่วงสวยๆนะคะพี่น้อง
ลูกคักลูกแน่กินเบิดปีมะม่วงตัวนี้ แม่สิตำมะม่วงสู้กินซะเด้ผู้ใดผู้ใดมาได้กินข้าว ผู้ใดมาได้กินข้าวแน่ ออกจากห้องนั่นไปห้องนี่ออกจากห้องนี่ไปห้องนั่น
ไปมองนั่น สวัสดีค่ะสวัสดีคุณสุกัญญาสวัสดีคุณนิธิพลด้วยนะคะ
อ่า เบิ่งอีแม่สิตำบักฮงโอ้ยตำบักม่วงสู้กิน
บักม่วงค่ะ
อืม ตำบักม่วงโดยปลาแดกแม่เด้ ปลาแดกหมอลำ ว่าต้องตำหลายยังได้เล่มมือ
ค่ะ
ได้เล่มกิน คือไม่ข่าวอ่ะ
แม่ดอกรักรวยไหมคะงูเข้าบ้านสองหกหก
ก็ไม่ถึงกับรวยค่ะลูกเพราะว่าแม่ซื้อเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่เข้า <laughs> เอาพอได้ฟังได้หา สองเด้งเลยเลขฝันแม่สองสี่ สองหก สองหกก็พอได้ฟัง ถ้าตั้งใจซื้อก็คักกะ ถ้ามันเข้าสามถูกก็ซื้อด้วยอยู่วะ
ยิงเคสมือโปรเรื่องภาพขอบพระคุณค่ะ
ใช่
สวัสดี
ก็จะ
สวัสดีค่ะคุณตั้มลำโขงสวัสดีนะคะ
สวัสดีลูกตั้ม กินตำกินตำมะม่วงกับแม่หนู ก็เริ่มกินตำมะม่วง
ส สวัสดีค่ะแม่ติ๊กคนสวย
สวยไหมเนี่ยอยู่ห้องเมื่อกี้แบบสวยมาก
นี่ ค่ะเดี๋ยวแม่ติ๊กอาจจะไม่ได้อ่านมินนะคะเพราะว่าน้องเคสนะคะเป็นคนอ่านตั้งกล้องนะคะเดี๋ยวน้องเคสจะตอบมินให้แทนนะคะ
จ้ะ จ้ะ ตอบเมนแล้วก็ดูแม่ติ๊ก มือจะเลือดออกไหม
ค่ะสวัสดีคุณวาสนาด้วยนะคะ คุณแม่กำลังติดตามบักม่วงค่ะพี่น้อง
ตำมะม่วงสู้เคสกิน
บักม่วงดกดกค่ะพี่น้อง
หลายครับ อันนี้เขาเด็ดไปแบบทีละถุงละถุงเลยนะใครมาแม่ก็บอกให้เด็ดเอาเด็ดเอา
ค่ะ คุณเป่าเป้ยบอกกินด้วยจ้า
สวัสดีป้าเป้ย
เฟซน้ำหวานนะคะแม่สวัสดีคุณน้ำหวานด้วยค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดี
คุณเตือนใจบอกเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะ
อันตำมะม่วงจ้า
สวัสดีน้องสามชั้นค่ะ
สามชั้นตามแม่มาแล้วใช่ไหม
คุณแม่หิวเข่าค่ะ คุณสามชั้นค่ะ
แม่ยืมสามชั้นมาทอดหน่อยดีกินแต่ตำมะม่วงพอดีเลย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แล้วก็แม่ก็จะทอดไข่
ค่ะ
ตำมะม่วง
ทำอะไรทานคะตำบักม่วงค่ะ
เข้ากันขนาดนี้เลย
มาเขาไว้แล้วเรียบร้อยหนึ่ง
หนึ่งกำลังหนึ่งพร้อม
เรียบร้อย
ในบ้านแม่เลือด คือคืออย่าง มีหนมเคไปซื้อดอกผมมีหนมเคแม่กับบ่เฮ็ด แม่สั่งข้าวกล้องกิน
แค่เห็นฝันบักม่วงกะน้ำลายไหลแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะลูก
ลูกเกดอำนาจบอกขอทานด้วยนะคะคุณแม่
มาลูกแวบมาเร็วอยู่เนี่ยหลังโรงพยาบาลบ้านแม่
มาเด้อค่ะพี่น้อง
เข้ามาซอยกับแก้หนูเอาต้นหอมมาให้แม่ด้วย
ค่ะแม่
ต้นหอมเนี่ยจะมาใส่ไข่เจียว เอาพริกมาด้วย ตำน้อยๆไม่ต้องตำเยอะตัวนี้เอาไว้ชงกิน พอแล้วเนาะลูกเดียว
จ้ะแม่เอาเอาอะไร หิวแล้วค่ะคุณหมูสามชั้น
เออ เขียน อ่ะแม่ก็ลืมบอกตัว
ค่ะแม่
หลุดเฟรม
แม่แม่เอาอะไรแม่บอกหนูเลยหนูหยิบให้ค่ะ
เออเออแม่ลืมแม่ลืมว่ามีคนช่วยปกติก็ กินตำบักม่วงกันไหม
อืม
อ๋อ เพราะว่าโทรศัพท์ใช้งานอยู่ อืมเอาปุ๊บ
คุณแม่จะกินลูกไม่ได้นะคะ
กินลูกไม่ได้แต่แม่จะกินนะ
พร้อมนะคะน้ำปลา ผงชูรส
เขียนบ้านแม่โบราณนี่นี่เพราะว่าไม่ใช่โบราณนะคือเราตัดต้นมะขามลงมะขามก็เป็นมะขามอันนั้นเด้มะขามหวาน แต่ว่าเป็นอย่างคือตัดลงไม่เคยกิน
สปอนเข้าได้นะคะ
อ่า
โชว์ค่ะ
นี่ไง น้ำปลาร้าแม่แล้วก็จะมีปลากระดีด้วยนะปลากระดี
ค่ะ
เอออันนี้เป็นเป็นปลากระดีเอาเอาทัพพีมาดู
ปลากระดีไฮโซ ค่ะ
อันนี้ปลากระดี ปลาร้าแม่นะเนี่ยแบรนด์แม่เลย จะให้คนน้ำลายไหล อ่ะสักกระเบือ
สวัส สวัสดีน้องสแตมโตเกียวมิวสิกด้วยค่ะโอ้ยลูกสาวขอต้องสองสองเลย
สแตมเมื่อกี้ตำมะม่วงกับแม่แล้ว อันนี้คือน้ำตาล
น้ำตาลใช่ไหมคะ
อันนี้คือน้ำตาล
อันนี้เพี้ยนๆหนีตั้งกัน ผงนัว
ชูรส เออ อุ้ยผงนัวอะไรได้บ่แซ่บ
ค่ะ คุณแม่ก็ไม่ค่อยใส่เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะก็
ไม่เยอะค่ะ
สองทัพพีค่ะ สวัสดี
ไม่เวลาเราตำพริกนะ
ค่ะสวัสดีคุณพันวิราด้วยนะคะปลาร้าแซ่บๆค่ะ
แม่ปูแม่ปูลูก แม่ปูเป็นตัวแทนปลาร้าเราอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อ ค่ะ
อ่าร้านอ่า ร้านลาดย่า
ค่ะ
อ่าเป็นร้านจิ้มจุ่มที่แซ่บที่สุดในละแวกนั้น เดี๋ยวแม่ไปกรุงเทพรอบนี้ก็จะไป แวะกินอยู่
น้องสแตมบอกสแทบตาแซบแท้จ้าแม่อยากเด
ก็เลิกกันยังเดี๋ยวเมื่อใดแม่เยี่ยมบ้านแม่มาอย่าบ้านแม่เนี่ยทุกคนต้องมา
้ ชอบรอยยิ้มขอรอยยิ้มแม่ดอกรักยิ้มสวย
จริงเหรอ เราใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเลยนะทุกคน
อ๋อ แมนค่ะอ่ะโชว์โชว์อีกจังหน่อยนะคะแม่น้ำปลาร้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนนะตอนตอนตอนนะ นี่ต้องเอาตอนตอนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยปลากระดีนะคะทุกคน
โอ้โห
ปลากระดีนี่ฉีกออกหอมหอมข้าวเหนียวจ้ำมาเนี่ย
ค่ะ
ผู้ใดสนใจทักอีเมลมาได้เลย
นี่
แบรนด์หมอลำดอกรักนะคะ
ขออนุญาตโชว์นะคะนี่ค่ะน้ำปลาร้าตาหมอลำนะคะ
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อก็จะหอมมากเลยนะทุกคน
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ขายของเนี่ยจะผู้ใดอยากสั่งเอา ไม่ได้ขายของเลยนะ ปกติเราต้องมีหอมแห้งด้วยใช่ไหม
หอม
ตำมะม่วงเอามานิดนึงลูก เขาว่าต้องใส่หอมแห้งด้วย มีไหมอ่ะ
มีมีจะมีอะไร
มีจักหัวบ่ โอ้ยหล่าบ่มีจักหัวดอกลูก
ก็เป็นยังเราเมื่อใจกันได้
บ่ใส่
ต้องตำแบบบ้านๆนะคะตำแบบ กินให้เฮา
ต้องใส่ข้าวคั่วด้วยนะ
ค่ะ พี่ตุ๊กตูนทานข้าวค่ะ
ออกมากินตำหมักหัวเลยตุน
สวัสดีพี่แจ็คกี้คนงามของน้องเด้อ
แจ็คกี้คนสวย
ค่ะพี่แจ็คกี้ผีประอยากนะคะตลกสาวเบอร์หนึ่งของค่ายหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยฝากติดตามพี่แจ็คกี้นั่นเลยเด้อค่ะพี่น้อง
เออลูกสาว ลูกสาวอีเมียติ๊กเลยนะ
พี่แจ็คกี้นะคะน่ารักนะคะตัวจริงเพื่อนน่ารักน่ารักเป็นกันเองนะคะ
ใช่
มือใดว่างๆมาไล่โซนนั่นกันในเด้อคุณพี่
ฟังเสียง ฟังเสียง
นี่นะคะพี่น้องโอ้โหแม่ค่ะนะคะ
โดยตรงนี้
นี่อาซิมค่ะโอ้โห
ทำไมอร่อยแบบนี้แต่ต้องใส่น้ำตาลนิดนึง
<laughs>
แล้วก็นัว ต้องนัว ต้องใส่ปลาร้าไหม
เนี่ยนะคะการันตีเลยเลยนะคะปลาราดหมอลำดอกรักดวงมาลานะคะผู้ใดก็ขอมาหย่องว่าแซ่บนะคะ
สุกสะอาดแซ่บชัวร์ เฮ้ย สโลแกน
ปาดมาโฆษณาให้ค่ะแท้ขอบคุณนะคะคิดฮอดเด้อพี่แจกน้องเคเด้อนี่ น้ำลายแตกเลยค่ะแม่
แม่ตุ่นมาแล้ว เออ
โอ้โห
ก็จะมีตอนปลาแดกด้วยนะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวเราก็จะฉีกจ้ำนะคะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะพี่น้องค่ะ
นอนใส่กันเก็บใส่กันมันอืมนี่ไง
อืมอ่ะโชว์หน่อยค่ะคุณแม่ค่ะ
อันนี้ตอนปลาแดกเรานะคะเราจะฉีกจ้ำนะคะ
โอ้โห
ทีนี้ต่อไปแม่จะเจียวไข่
ค่ะ
มันเข้ากับเจียวไข่เจียว
ค่ะ